เตือนภัยผู้ขี่มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนโจรแสบขับรถจักรยานยนต์ทำทีถามทางก่อนวิ่งราวทรัพย์โทรศัพท์มือถือเมื่อเวลา 8:30 น.ของวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายน 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าวุ้งไล่ล่าโจรแสบจี้ชิงทรัพย์กลางวันแสกๆสำนักงานข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีได้รับรายงานจากผู้สื่อข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีได้รับแจ้งเหตุวิ่งราวทรัพย์ท้องที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีโดยนางสาวจิยานิชทองคำอายุ 56 ปีพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 100/1 หมู่ที่ 5 ตำบลพรหมาสอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีได้เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกเอกวีหน่อแก้วมงคลพนักงานสอบสวนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ว่าเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2565 เวลาประมาณ 8:30 น.นางสาวจิยานิชทองคำได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ซูซูกิรุ่นสแมัชหมายเลขทะเบียนกทม 350 ลพบุรีบนถนนลพบุรีสิงห์บุรีสาย 311 เมื่อมาถึงบริเวณหน้าบ้านวัดยางมีคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาประกบรถจักรยานยนต์ของตนและได้ฉกเอากระเป๋าสะพายสีแดงซึ่งวางไว้อยู่ในตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์ของตนและได้มุ่งหน้าขับหนีไปทางจังหวัดสิงห์บุรีผู้เสียหายไม่สามารถติดตามไปได้ทันทีตนจึงได้เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีโดยมีร้อยตำรวจเอกเอกวีหน่อแก้วมงคลพนักงานสอบสวนร้อยเวรรับแจ้งความ
พอดีรถเขาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วเหมือนป้าเขามองไม่ค่อยไม่ทราบว่าขับรถอะไรยังไงลักษณะยังไงไงก็เดี๋ยวไปตรวจที่เกิดเหตุก่อน
ท่าน ฮะ อ๋อ ครับ ครับตอนนี้ท่านผู้กองจะพาไปที่ไหนครับเนี่ย
ก็ไปตรงจุดเกิดเหตุที่ป้าเขา
อ๋อพาไปที่จุดเกิดเหตุ
โดนวิ่งราวเนี่ยนะ
ครับครับ เพื่อติดตามเนาะเพื่อติดตามนะครับครับ
ประมาณ ใช่
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับผม
แล้วนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนพร้อมทั้งสายตรวจออกตรวจที่เกิดเหตุและสอบปากคำผู้เสียหายถ่ายรูปที่เกิดเหตุทำแผนที่เกิดเหตุเพื่อจะได้ทำการสืบสวนสอบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ค้นหาคนร้ายและแจ้งไปยังสถานีตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีทุกสถานีเพื่อได้รับทราบและสกัดจับคนร้ายต่อไป ส่วนความคืบหน้านั้นจะเป็นเช่นไร จะแจ้งให้ทราบภายหลังนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV ออนไลน์บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน